เป็นเบาหวานอย่าเพิ่งโทษยีนจากพ่อแม่ บางครั้งเกิดจากพฤติกรรมแย่ๆของตัวคุณเอง เบาหวานแม้ว่าจะมีพันธุกรรมเป็นองค์ประกอบอันหนึ่งด้วยเช่นเดียวกัน แต่ปัจจุบันการศึกษาเราพบว่าพันธุกรรมของโรคใดๆ มีอิทธิพลต่อคนคนนั้นเพียงแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นเวลาที่เป็นเบาหวานแล้วอย่าไปโทษพ่อครับ โทษตัวเองก่อนครับ เพราะว่าปัญหาของเบาหวานที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเกิดจากพฤติกรรมและปากของตัวเองนั่นแหละครับ อาหารณปัจจุบันเต็มไปด้วยคาร์โบไฮเดรตและคาร์โบไฮเดรตนั่นเองคือความเสี่ยงของการเกิดเบาหวานในระยะยาวครับ ข้าวก็ใช่ น้ำหวานน้ำอัดลมก็ใช่ ไอศครีมก็ใช่ บิงซูก็ใช่ ขนมนมเนย น้ำผลไม้ก็ใช่ เราบริโภคสิ่งเหล่านี้เยอะจนเกินไป และนั่นคือความเสี่ยงของการเกิดเบาหวานครับ งดการบริโภคคาร์โบไฮเดรตให้ลดน้อยลง และเพิ่มการเคลื่อนไหวเพิ่มการออกกำลังกาย พฤติกรรมที่นั่งทำงานหรือการเคลื่อนไหวน้อยๆทำให้การเผาผลาญของเราไม่ดี กินคาร์โบไฮเดรตน้อยก็สามารถที่จะทำให้เกิดการสะสมได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ สองอย่างนี้ต้อง balance ไปพร้อมๆกันคือคำตอบที่สำคัญที่สุด